สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสอนเรื่องการยกเลิกการผูกบัญชี Zoom ไว้กับ Google Account จะมีขั้นตอนทำเนี่ยอยู่ 2 ส่วนใหญ่ๆ ก็คือเราจะต้องทำการยกเลิกที่ Zoom ก่อน แล้วจึงจะต้องไปทำการยกเลิกที่ Google จะทำการยกเลิกที่ Zoom วิธีการก็คือให้ไปที่ Sign up free เหมือนตอนที่เราสมัครใหม่ เสร็จแล้วก็ใส่วันเดือนปีเกิดลงไป จริงๆ จะใส่วันไหนก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่าเขาจะตรวจสอบเรื่องอายุเท่านั้นเองว่าจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 16 ปีขึ้นไป แล้วก็เลือก continue เสร็จแล้วก็ใส่อีเมลที่เราได้ทำการล็อกอินไว้ เมื่อกรอกอีเมล address เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้คลิกที่ sign up เมื่อคลิกที่ sign up จะสังเกตเห็นว่าถ้าเป็นอีเมล address ที่มีการสมัครไว้อยู่แล้วเนี่ย จะขึ้นคำว่า activation email sent เขาจะทำการส่งอีเมลไปให้เราทำการ activate ให้เรากลับไปที่ Gmail เราจะเห็นว่าจะมีอีเมลจาก Zoom เข้ามา ก็คือเขาจะบอกว่าให้เราทำการ activate Zoom account ก็คลิกเข้าไปเลย แล้วก็คลิกที่ activate account เมื่อทำการ activate account เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราใส่ password ตรงนี้ แล้วก็ confirm นะคะ ก็เป็น password ตัวเดียวกัน ก็เมื่อกด continue ก็เสร็จเรียบร้อย เมื่อมาถึงหน้านี้นะคะ เขาจะให้เราสามารถเชิญใครก็ได้นะคะที่มีอีเมล ซึ่งถ้าเรายังไม่เชิญ เราก็ทำการ skip ออกไปก่อน เสร็จแล้วเราก็ไปที่ go to my account ของเรา เมื่อมาที่ account นะคะ ให้ลองกลับมาดูที่ตรงนี้ sign in ตรงนี้นะคะ การ link account นะคะ จะไม่ได้ผูกไว้กับ Google โดยตรงแล้ว โดยที่เขาจะมีอีเมล แล้วก็มี sign in password นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือว่าเราสามารถล็อกอินด้วยหน้าจอปกติได้แล้ว โดยที่ไม่ต้องตรวจสอบกับ Google Account ทีนี้เรามาดูในส่วนที่ 2 ก็คือการไปยกเลิกที่ Google Account ให้ไปที่ Google แล้วก็เลือกที่ Google Account เสร็จแล้วก็ไปที่ Security หรือความปลอดภัยนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมา แล้วก็เลือกที่ Signing in with Google นะคะ ก็คือเป็นการดูว่าใน Google เนี่ย เราได้ทำการอนุญาตให้แอปไหนเนี่ยเข้ามาตรวจสอบเข้ามาผูกไว้กับบัญชีเราบ้าง ซึ่งตรงนี้ก็คือเป็น Zoom เราก็คลิกที่ Zoom เลย แล้วก็เลือก Remove Access เราไม่ให้ทำการเข้าถึงได้ แล้วก็ตอบโอเค เราก็ลองกลับไปตรวจสอบดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ กลับมาอีกรอบนึง ตรงนี้หายไปแล้ว ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับการยกเลิกการผูกบัญชีระหว่าง Google กับ Zoom